เช้าวันนั้นผมเห็นประตูรั้วบ้านป้าเปิดทิ้งไว้ รถมอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่ในบ้าน ผมลองตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบ พอเดินเข้าไปดู ก็พบว่าทุกอย่างในบ้านอยู่ครบ ยกเว้นตัวป้า บนโต๊ะกินข้าว มีแก้วเหล้าหนึ่งใบ กับขวดเหล้าที่เปิดไว้เหลือแค่ครึ่งขวด ปกติป้าสมจิตไม่ดื่มเหล้าเลยครับ ผมยืนอยู่พักหนึ่ง มือสั่นไปหมด ผมรีบโทรหาผู้ใหญ่บ้านและตำรวจ ทุกคนมาช่วยกันตามหาทั่วซอย ทั้งคืนทั้งวัน ไม่มีร่องรอยเลยครับ แต่ตอนที่ตำรวจจะกลับมีคนพูดขึ้นว่า นี่ ฉันว่าเมื่อคืนฉันเห็นป้าสมจิตแกเดินเข้าบ้านลุงดำ ทุกคนเงียบ เพราะบ้านลุงดำ มันถูกล็อกจากข้างในแน่นหนา ไม่มีใครเข้าได้เลย แล้วป้าสมจิตแกจะเข้าไปทำไม เจ้าหน้าที่ตัดสินใจงัดรั้วเข้าไปในบ้านลุงดำ ตอนเปิดประตูเข้าไป ผมยืนอยู่ตรงข้ามรั้ว เห็นภาพนั้นเต็มตา ในบ้านเงียบสนิทเหมือนเดิม แต่โต๊ะไม้ตรงระเบียง มีแก้วเหล้าวางอยู่สามใบ ขวดเหล้าขวดใหม่วางอยู่ตรงกลาง และที่ข้างเก้าอี้ มีร่างของป้าสมจิตอยู่ตรงนั้น ผมยืนมองอยู่ตรงนั้นนานมากครับ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก และตอนที่เจ้าหน้าที่จะเดินเข้าไปใกล้โต๊ะไม้ เสียงเพลงลูกทุ่ง ก็ดังขึ้นมาเบาๆ จากในบ้าน คิดถึงน้องทุกเวลา หลังจากงานศพป้าสมจิต คนแถวนั้นลือกันว่า ลุงดำมาเอาแกไปอยู่ด้วย มาหาคนกินเหล้าเป็นเพื่อน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าป้าสมจิตเสียชีวิต เพราะดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาด บ้านลุงดำไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก